สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนเกจ์วัดความร้อนของรถไถฟอร์ดกันนะครับผม อุปกรณ์ที่เราได้นะครับผมนั่นก็คือหน้าปัดที่เป็นตัวเลข บอกระดับความร้อนนะครับผมรวมไปถึง สาย แล้วก็ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ที่เราจะต้องเสียบเข้าไปใน ตัวเครื่องหรือว่าเสื้อสูบของรถไถนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นหลอดไฟนะฮะถ้าเราจะไถที่ในเวลากลางคืนเนี่ยเราก็ใส่หลอดไฟเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ไถที่กลางคืนเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่หลอดไฟก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าใส่หลอดไฟปุ๊บเราก็ต้องมาต่อสายไฟอีกใช่ไหมฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นพวกขาจับพวกนี้นะแล้วก็น็อตพวกนี้นะครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับก่อนที่เราจะไปติดตั้ง ไว้ในรถไถนะครับผม พี่โตมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทดสอบว่าเกจ์ วัดความร้อนอันเนี้ย ที่เราซื้อมาเนี่ยมันใช้งานได้ปกติไหมนะครับผมวิธีตรวจสอบเบื้องต้นก็คือให้เราเอาไฟแช็กนะครับผม ลนตรงปลายตรงนี้นะฮะเนี่ยปลายตรงปลายตรงแท่งทองเหลืองอันนี้นะครับผมถ้าเราลนปุ๊บเนี่ยไม้เข็มไม้เนี่ยมันต้องขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับผมหลังจากที่เราเอาไฟแช็กลน ไปได้สักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เกจ์ความร้อนก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะฮะ ก็แบบนี้ถือว่า เกจ์วัดความร้อนในนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปประกอบใส่ตัวรถไถฟอร์ดกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งเกจ์วัดความร้อนกันเลยนะครับผม จุดที่เราจะติดตั้งนะครับผม ก็คือจุดตรงนี้นะฮะเขาจะอยู่ตรงข้างท่อไอดีนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เกือบทุกคันนะครับผมถ้าเป็นรถไถฟอร์ดนะฮะเกือบจะทุกรุ่นเลยส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราถอดเกลียวตัวใหญ่นี้ออกเลยก็ได้นะครับผม เนี่ย เราจะใช้แค่เกลียวแท่งเล็กอันนี้อันเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะ ถอด ถอดแค่ตรงเกลียวอันเล็กนี้ออกมานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ประแจเบอร์สิบหกนะฮะถอดตรงเกลียวตัวตัวเล็กนี้นะครับผม นี่นะฮะ หมุนกลับไปทางด้านซ้ายนะครับผมหรือว่าทวนเข็มนาฬิกานะฮะ พอเราคลายออกมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าจะมีน้ำไหลออกมานะครับผม เนี่ย จะมีน้ำไหลออกมาแบบนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับผมนี่ฮะ ข้างในเขาจะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้นะครับนี่แท่งเหล็กแบบนี้เลยนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเอา เกจวัด ความร้อนของเก่าออกก่อนนะฮะเพื่อจะติดตั้งของใหม่เข้าไปนะครับผม นี่ฮะ อ่ะนี่นะครับ เราจะทำการยืดสายก่อนนะครับผม ยืดสายก่อน นี่นะฮะ หลังจากที่เรายืดสายเสร็จนะครับผมเราก็จะเอา ไอ้แท่งอันนี้นะฮะสอดเข้าไปในที่เราจะตั้งก่อนนะครับผมตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวตรงตรงนี้เราเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเรามาติดตั้งเข้าตัวเครื่องก่อนนะฮะก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเทปพันเกลียวพันตรงเกลียวตรงนี้ไปก่อนนะฮะเกลียวตรงนี้นะฮะ อ่ะนี่นะครับ ตอนนี้เราก็เอาเทปพันเกลียวพันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับถ้าน้ำมันยังไหลไม่หยุดนะฮะก็ให้ไปเปิดฝาหม้อน้ำนะครับผม เปิดฝาหม้อน้ำตรงนี้ออกมานะไล่น้ำออกให้หมดนะครับผมจะใส่ง่ายขึ้นนะฮะ นี่เราก็เอาแท่งเหล็กอันนี้นะครับผม ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แย่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็หมุนหมุนไปทางด้านฝานะครับผมหรือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ใช้ประแจขันให้แน่นเลยนะครับ เอาละครับผมเอาก็เอาแค่พอแน่นนะฮะ แน่นตึงๆมือแบบนี้เลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้ง เกจวัด ความร้อนนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันนะครับผม วิธีเติมน้ำเนี่ยเราก็เติมน้ำจาก ตรงหม้อน้ำเหมือนเดิมปกตินะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ทั้งหมดกี่ขวดนะครับผม หนึ่งขวดไม่เต็ม ก็อันนี้ขวดที่สี่นะครับผม ก็สรุปว่าขวดที่สี่เต็มนะฮะ ก็ใช้อยู่ประมาณสามขวดครึ่งนะครับผม ขนาดขวดก็คือ ลิตรครึ่งนะฮะ แล้วเรามาดูว่า น้ำไหลไหม มีน้ำไหลน้ำหยดไหมนะฮะ อ่า ไม่มีน้ำไหล ไม่มีน้ำไหล ไม่มีน้ำหยดนะครับผม แห้งสนิท ก็ใช้ได้นะฮะ ปิดฝาหม้อน้ำได้เลย เดี๋ยวเราจะไปลองถ่ายกัน นะครับว่าเกจวัดความร้อนที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะใช้ได้ผลไหมนะครับผม ก็หลังจากที่ได้ลองถ่ายมาสักพักหนึ่งนะครับผม เนี่ยถ่ายแปลงนู้นนะครับผม แล้วก็ถ่ายตรงนู้นอีกหน่อยหนึ่ง ความร้อนก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ ก็ถือว่าเกจวัดความร้อนอันใหม่ที่เราเปลี่ยนนี้ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับผม หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ